ฮะ อะไร อะไร หืม เฮ้ย นั่งตรงไหนก็ ดู ดู ดูนะ ดูนะ นั่งตรงไหนก็อะไรก็ไม่รู้ โอ้ย ลูกสาว ลูกสาวไปไหนก็ไปด้วยนี่ ให้แต่ว่านั่งลงเนี่ยมาตามแล้ว มาตามแล้ว วิ่งกลับบ้านแล้ว ไปถึงเวลาวิ่งกลับบ้านแล้ว ต้องไปหว่านข้าวที่ บ้านต่ออีก เข้าใจไหม ต้องไปหว่านข้าวอีกนะ ไหนฟอร์ดอยู่ไหน ฟอร์ดลูกชาย เดี๋ยวนะ เดินนิดนึง โอ้ย อันนี้เราต้องมา ขุด มุมๆนะคะ นี่ให้มุมมันสวยอย่างนี้นะ เห็นไหม เราต้องขุดให้มุมสวยแบบนี้นะคะ แล้วก็ เขาจะได้เอาหญ้าออก ออกให้หมดเลยนะคะ นี่สวยมาก แฮะ ไม่เอา นะคะ หญ้าออกหมดเลย ดู ดู จะกลับแล้วมั้ง ไปเตรียมตัวกลับแล้ววะ ไปเตรียมตัวกลับแล้ว เตรียมตัวกลับแล้วไป นั่งตรงไหนก็ตาม นั่งตรงไหนก็ตาม ไม่ยอมไปไหนเลย รถมาแล้ว จะมาเหยียบหนูแล้ว ปึ้ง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  ปึ้ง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  หลานชายมาอีกแล้ว งอแงจังเลย อืม ไหนฟอร์ดอยู่ไหนอะฟอร์ดทำอะไร นั่นฟอร์ดนั่น จอมขี้ดื้อ อ่ะฟอร์ดจอมขี้ดื้อ ทั้งแม่ทั้งลูกนะคะท่านผู้ชมฮะ ดู ดูเขาจะมาดุดนู่นดุดนี่เขาจะมา ช้อนชัย นะคะ ทุ่งนาจ้า มีความสุขกับอยู่ทุ่งนาค่ะ เห็นไหมคะท่านผู้ชม เออ <laughs> จอมป่วน ไม่ยอมไปไหนเลย <laughs> ลูกรัก